สวัสดีครับมาพบกันนะครับกับองค์แม่จิมินะครับ 16 กันยายน 2568 นะครับเป็นวันอังคารนะครับผมเป็นวันอังคารแล้วก็พานางงามของเราไป กินหมูทะกันที่สนามบินเตโชนะครับไปโปรโมทการท่องเที่ยวนิดหนึ่งนะครับมีสนามบินแล้วนะครับใครว่างก็ไปกันได้นะครับผมไปดูกันครับว่าในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็ตามสูตรของผมเนาะเอาจากข้างที่เก่ามา2ตัวมาเป๊ะเลยเนาะ เพราะว่างวดของ 16 สิงหานี่อยู่แถวนี้นะ เห็น cursor ไหมโอเคนะ 16 สิงหานะครับผม ก็เราก็บอกว่า 16 สิงหาก็น่าจะเอาจากของเดิมมา2ตัวเนาะมันก็เอา2ตัวเดิมมาจริงๆเนาะเอา8668ไอ้เอา65มาเป็น56นะครับ ออกแล้วออกอีกใครจะไปรู้ว่าออก65แล้วมาออก56อีกโอ้โห นะครับแล้วมันไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูรูปนี้กันดีกว่าดูรูปนี้แล้วจะเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าโอ้โห852เนาะ1 สิงหาออก คือ เล่นเกมอะไรวะ เนี่ยไม่ใช่มาตั้งแต่ตรงนั้นมาตั้งแต่งวดของ1 กรกฎาคมนะ1 กรกฎาคมนะครับผมออก246แล้วเก็บไว้2ตัว นะเก็บไว้2ตัวเอา2 4มาเอา6ออกเอา3ใส่3 2 4แล้วไงต่อ <laughs> แล้วไงต่อก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้อีกนี่เก็บไว้ตัวเดียวเก็บ2ไว้ตัวเดียวเนาะแล้วก็เอา8 5 2ใส่แต่พอ8 5 2เสร็จเอาใหม่นะเอาใหม่เห็นแบบว่าเอ้ยรู้สูตรเว้ยรู้สูตรเอาใหม่8 5 2เอา8 5เหลือใส่6เข้ามา เนาะ พอ8 6 5เสร็จไม่เป็นไรเอาใหม่เอา8 6 6เอา6 5กับ5 6ใส่เอา8 3เปลี่ยนกัน ให้มันได้อย่างนี้นี่ แล้วมันจะไปถูกกันได้ยังไง เอาจริงป่ะสมมติว่าคุณทำสูตรหวยทำสูตรแบบใบ้หวยนะ เจอสูตรแบบนี้เข้าไปตายคาที่เลยนะครับเพราะว่ามันออกแล้วมันออกอีกอะแล้วใครจะไปคิดว่าสมัยก่อนเนาะอย่างที่ผมบอกประจำอะออกแล้วไม่ออกอีกงวดนี้ออกแล้วออกวนวนวนไปวนมาวนไปวนมาวนจนปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้นก็โอ้เป็นเรื่องที่แบบว่า ยากอยู่นะยากอยู่นะ นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งว่าคราวที่แล้วเราก็คิดว่าดาวจรมีอะไรบ้างดาวจรก็คือน่าจะมี5978นะครับมี2ตัวสีเหลืองๆเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับตัวสีเหลืองๆทั้งหมดเลยนะครับเราคิดว่าเป็นดาวจรอย่างน้อยมันก็ต้องออกดาวจรมันก็ออกมาเป็นตัว5ตัว1เนาะแล้วก็มี1อยู่ตรงนี้ตรง1นะเป็น5กับ1นะครับดาวจรก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับพอไปเป็นนวางพอไปเป็นนวางที่อยู่ข้างนอกมันก็จะเจอค่ะเจอ5ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเจอ 3ที่อยู่ตรงนี้นะเพราะนั้นมันก็มี5อยู่ที่ตรงเวลาออกกับมี3 9ไม่มีนะครับก็ออกมาประมาณแบบ ดูแล้วก็แบบถึงบอกว่า หลังๆเนี่ยแต่ก่อนนะผมใช้สูตรพวกนวางพวกเนี้ยมันได้นะสูตรนวางสูตรของตัวเลขพวกเนี้ยว่าดาวจรนะจรไปตรงไหนแล้วเจอใครได้แต่พอมาหลังๆนี่คือมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันเล่นออกแบบวนๆแบบนี้ไงนะครับมันออกวนๆแบบนี้เพราะนั้นมันออก3 5 6แล้วก็31นะครับไอ้31นี่ คือเจ็บใจตัวเองเนาะ เจ็บใจตัวเองเนาะคิดว่า บอกว่าอะไรนะทั้งปีตามมาตั้งแต่ตอนเข้าไม่ออกเวลาจะออกนั่นส่งผลใช่ป่ะ กาทิ้งเลยอ่ะโอ้โห กาทิ้งเลยอ่ะตายห่า แล้วคิดว่าจะออก32กระโดดไปเลยกลายเป็นมาออก31นายกใช่ป่ะ คาดผิดจริงๆ <laughs> ด่าเยอะเขาเลยไม่ให้นะครับผมเพราะนั้นเนี่ยมันก็คาดผิด คือตามสูตรถูกเนาะแต่คาดผิดไป ก็เสียดายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูงวดของเดือนนี้กัน นะครับผมก็จะแปะพวกนี้เอาไว้นะครับเป็นพวกสถิติแล้วก็ในเดือนในปีที่แล้วนะครับ16กันยานะครับผมเดี๋ยวมาให้หมดก่อน16กันยานั้นเราบอกว่า อะไรเอ่ย นะครับเอาปากกานิดนึง16กันยานะครับผมมันก็จะมีดาวจรนะ2 7 9 1โอ้รูปแบบคล้ายๆกันเลยนะรูปแบบดาวปีที่แล้วกับปีนี้ก็คล้ายๆกันนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับสีเขียวสีเขียวเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งสีเขียวพวกเดียวกันปีที่แล้วออก6 6 2 3 7นะครับ6 6 2 3 7มาจากไหน6อยู่นี่3อยู่นี่ มี3อยู่ตัวหนึ่งมี7มี2ก็โอเคนะดาวจรก็เข้ายอกจาก6ตัวเดียวนะครับดาวจรเข้านวางเข้าไหมก็มี2เนาะ ก็มี2ตัวเดียวอ่ะ <laughs> ปีที่แล้วรู้สึกผมจะถูกนะ6 2นะมี2อยู่ตัวเดียวที่เหลือไปออก1 3 7แล้วก็ไปออกมันมี6 2มี2อยู่ตัวเดียว เนาะแล้วก็6ไปไหนเนี่ย6อยู่ไหนเนาะ นะครับหาไม่เจอแบบ <laughs> 6หายไปไหนวะ ประมาณนั้น6อยู่นี่นะ6อยู่นี่มันเจอ2ตัวเดียวในนวางนะครับเพราะว่า เหมือนกับจันย้ายไปไหนอะไรเงี้ยนะครับพอมาวันที่16กันยาเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยมันจะมีดาวอยู่หนึ่งดวงคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือหมายเลข6ดาวศุกร์คือหมายเลข6เขาจะย้ายประมาณ ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ครึ่งเพราะฉะนั้นเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีสิงห์นะครับความสดใหม่ของดวงดาวก็มีผลเหมือนกันผมเลยว่า6มันน่าจะมีส่วนอยู่นะเพราะว่าปีที่แล้วออก6 2ใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวเราไปไล่ตามสูตรกันนะว่ามันจะออกซ้ำไหมเพราะหลังๆผมมาดูว่ามันก็ออกซ้ำตัวเดิมปีที่แล้วหรือไม่ก็งวดที่แล้วนะครับถ้าคุณตามการใบ้ของผมมาเนาะ2อยู่กับ5นะครับ2อยู่กับ5อยู่กับ6อยู่กับ1อยู่กับ3อยู่กับ7อยู่กับ8รูปแบบคล้ายๆกันนะครับผมก็ เลยบอกว่านวางของเขาอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับมี0อยู่ตัวเดียวนะครับมี0แล้วก็มีตรงนี้ก็คือ4แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ตรงนี้ก็คือ9เพราะฉะนั้นนวางมีแค่0 4 9นะครับมันจะออกในนวางหรือเปล่าเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันไม่เป็นไปตามกฎของเราแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมองหลายๆด้านนะครับถ้ามองอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกก็คือเรื่องของสถิติเนี่ยเราก็ชะงักงันเนาะเพราะคุณออก65ได้คุณก็ออก56ได้ แล้วคุณจะออก31 3 1 3อีกรอบไหมไม่เอาแล้วเนาะ <laughs> เพราะเรามี32แล้วนะครับแต่มาลีบอกว่า32จะมาไหม คือ32เนี่ยเขาอั้นไปตั้งนานแล้วแล้วพอคนรู้ว่า31มา32ก็คิดว่าจะมาทีนี้ถามว่า ในแง่ของคนจะออกรางวัลคิดว่าคุณจะออก32ไหม ถึงจะอั้นก็ต้องจ่ายถูกป่ะถึงจะอั้นถ้าออก32ก็ต้องจ่ายอยู่ดี คุณจะออก32ไหม <laughs> ท้าทายกันเว้ย ไม่ออกไม่ออก นะครับมาดูคราวที่แล้ว มาดูชาร์ตเนี่ยคุณจะเห็นความเข้าใจเลยว่าสิ่งที่ผมทำสูตรไว้อะมันใช่เลยนะ เมื่อคราวที่แล้วเราบอกว่าข้างบนลงมาข้างล่างเอามา2ตัวใช่ไหมครับข้างบนลงข้างล่างเอามา2ตัวมันเอามา2ตัวจริงๆนะครับมันก็เอา65มาเป็น56เลยนะเอา3มาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้บอกว่าเอามา2ตัวนะครับผมเอามา2ตัวส่วนใหญ่ตัวนี้ก็เอา6มาตัวเดียวนะครับเพราะว่ามันมี6คูณ4นะส่วนอันนี้เราบอกว่าไปเอาของงวดเดือนหน้ามา เอาของงวดหน้าเดือนหน้าปีที่แล้วมานะครับมันก็จะเป็น662ปี ที่ออกไปเนาะ662 37เพราะนั้นมันก็เอา6เอา3มามันเข้ามา2ตัวนะเสร็จแล้วเอาของ ปีที่และปีอีกปีหนึ่งเนาะงวดล่วงหน้าไป81246นะครับมันก็มี1มี6มันก็มา2ตัวเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับในงวดนี้ข้างบนลงข้างล่าง นะครับข้างบนลงข้างล่างมันจะออกอะไรอ่ะ356 356 31เนาะมันจะออก15ได้ป่ะ แล้วใน15ผมเหมือนเมื่อเช้านี้แบบมีใครมาบอกไม่รู้หรือว่าผมนึกขึ้นไปเองนะเพราะยังไม่ได้ทำเพิ่งมาทำตอน สายๆนะครับทำสรุปเนี่ยนั่งคิดอยู่นะก็เอา15มาได้ป่ะได้เอา2 3 6มาได้ป่ะได้เพราะฉะนั้นเอา36เอา15มาอยู่ที่ว่าจัดคู่ได้เพราะฉะนั้นต้องเอามา2ตัวเพราะเอามา2ตัวก็เป็น326กับ15แล้วของปีนี้ใช่ไหมของอันนี้ก็ต้องเอามาไว้อย่างนี้6 6 5 5 9จะเอา6มากับ5ก็ได้ ทีนี้เอา6กับ5มา แหมมันก็6 5 ใช่ป่ะมัน665แล้วมันก็565แล้วมา56มันคงไม่ออก65อีกนะ เนาะถ้ามันไม่ออก65มันก็ต้องออก59ใช่ป่ะ5959ก็อาจเป็นช้อยเนาะ เสร็จแล้วมันเอาของปีนี้มาปีก่อน2ปีแล้วฮะออกมาก็เป็น20266ถ้า20266มันก็มี6อีก นะแล้ว6เพิ่งย้ายก็เลยคิดว่าเป็น26ก็สวยนะ เพราะว่าอะไรเพราะปีที่แล้วเราก็เอา6 6 2 3 7ถ้ามันจะออก6 2 6หรือ37มันก็ได้ของมันนะถูกป่ะมันก็ตามสูตรของเราเลยเพราะว่าเลขมันก็จะมาจากงวดที่แล้ว2ตัว2ตัวอะไรเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูในปีของเขาเอง เนาะในสถิติปีของเขาเองก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 2500 เท่าไหร่ครับ60เลย 2560 ออก14371มี1มี4มี3เนาะเสร็จแล้วก็มาออก760 79ซ้ำหน้าซ้ำหลัง นะ มี760กับ79นะครับแล้วก็388 85 388 85 8เยอะเหมือนกันนะครับ38ก็อยู่ในนวาง นะครับก็อยู่ในนวางเสร็จแล้วเราก็เลยบอกว่า เป็น244083แล้วก็57นะครับก็มี3มี8มี5มี7อยู่นะครับประมาณช่วง16กันยายน2563นะครับแล้วก็ไปที่64ก็เป็น083ใช่ไหม57ก็มาเป็น935 90เนาะมันดูแบบโคตรคุ้นเลยนะครับแล้ว935 90ก็มาเป็น703 75ก็มี3มี5แยกกันมานะครับปี67เนาะก็จะเป็น3201 816 816กับ42 816 42เพราะฉะนั้น มันก็มาเป็น6 2 4 3 7 6 6 2 3 7นะครับแล้วก็มาตรงนี้จะต้องเป็นอะไรอ่ะ เขาดูจากค่าเฉลี่ยเนาะ ผมว่าไอ้3 3 5 7ก็สวยนั่นแหละ ดู3578นี่คกโจรมาแถวนี้หมดเลย นะครับ35เนี่ย357 357เนาะ เว้ย357เนี่ยเลข3ตัวเพิ่งมาทางนี้หมดเลย นะครับแล้วก็มาซอฟลงหน่อยหนึ่งนะครับเป็น62เพราะนั้นผมก็เลย recommend 3 2 3 2 6 2 2 9 2 8 1 5แล้วก็37นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกนะเราดูคือสูตรไหนผมว่าคงใช้ไม่ได้หรอกนะมันเป็นตัวแบบเอา4เอา2 4มาสลับอะไรเงี้ยแล้วมาเป็น2 5 2 5มาเป็น6 5 6 5มาเป็น3 6แล้วถ้าเราจะกลับไปเป็น2 6ล่ะ2 6เคยมีออกแล้วยัง นี่ก็ออกไปแล้วเมื่อ 4 เดือนเมื่อเดือนครึ่งที่แล้วเดือนครึ่งที่แล้วออกไปแล้วนะครับ26แต่จะออกมาใหม่ได้ไหมได้สบายมากนะครับเพราะว่า56ยังมาออกเป็น65เลยเอามาเป็น62ก็ยังได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นถือว่า ในงวดของ16 กันยายนนะครับเราก็เลยมีใบไว้ให้ว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ326 28 29นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมว่า มันเหมือนกับว่า เราฝันว่าเอ๊ะ หรืออะไรสักอย่างว่ามีเลขนี้อยู่นะครับ15นะครับลองดูครับว่าจะมีโชคลาภกันไหมปีที่แล้วอย่าลืมนะถ้ามันไม่รู้อะไรนะซื้อตามปีที่แล้วปีที่แล้วปี67นะครับอ๋อสถิติไม่มาปีที่แล้วปี67อ๋อไม่ใช่ หรือว่าใช่ปะ ปี67ปี67นะครับ นะครับปี67กันยาก็ออก662 37แล้วค่อยมาเป็น665แล้วเป็น59แล้วค่อยมาเป็น262 262นี่แบบ นะวันนั้นก็ ขอมีโชคลาภกันนะครับผมก็ อย่าลืมอันนี้ด้วย มันจะเห็นว่า มันมี15ที่บอกว่าเป็นฝันใช่ไหมแล้วก็มี326 326ก็คือเอามาจากเลขเดิมนะครับแล้วก็ดูสถิติว่า26ถ้าปีที่แล้วออก662ปีนี้ถ้าจะออก026 326อะไรเงี้ยมันได้ไหมผมว่ามันก็ได้จะได้อยู่นะครับเพราะนั้นก็ขอให้มีโชคลาภกันแล้วอย่าลืมนะครับ ถ้ากลัวว่าจะถูกอายัดบัญชีนะครับนี่คือวิธีที่โอนยังไงไม่เกิน 3,000 เนาะ <laughs> อะไรประมาณนี้แต่ผมว่าจริงๆแล้ว แก้ไขวิธีผิดนะชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันหมดแล้วจะมาจับคนพวกที่แบบว่าจะมาดูบัญชีม้าแบบว่าพวกนี้มันบริสุทธิ์ใจในการโอนพวกคนเล่นอ่ะ ใช่ไหมส่วนโอนแล้วถูกแล้วได้โอนกลับมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะบางคนก็มีบัญชีอยู่แค่บัญชีเดียวแล้วเดี๋ยวพอถูก อายัดเข้าไปก็มีปัญหาอีกนะครับช่วงนี้ก็คือเหมือนช่วงอย่างที่บอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อของการเงิน อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะขอให้มีโชคลาภกันสวัสดีครับ